ครับ มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องคนส่องเหรียญ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำความรู้จักครับกับเหรียญ2ปีพ.ศ.นี้นะครับ นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่นะครับหายากนะครับปีพ.ศ. 2 ปีพ.ศ.นี้นะครับ ซึ่ง ผมเก็บมานะครับ เก็บมาได้ นานพอสมควรนะครับที่จะ นำมาเสนอนะครับนำมา ให้เพื่อนๆ ได้ทำความรู้จักครับกับเหรียญ2ปีพ.ศ.นี้ ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญที่เหมาะแก่การสะสมนะครับของนักสะสมนะครับ ครับไปดูรายละเอียด ของเหรียญก่อนเลยนะกันครับว่า เป็นอย่างไรนะครับเอา ปีแรกก่อนครับปีพ.ศ. เอาปี41ก่อนแล้วกันนะครับ ปีพ.ศ. 2541นะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับ ชนิด UNC นะครับ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ดูเหรียญนี้แล้วกันครับ ก็จะเป็นนะครับ พระอุโบสถนะครับ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ สำหรับ เหรียญ2ปีพ.ศ.นี้นะครับ มาดูจำนวนการผลิตนะครับของปี41นะครับอยู่ที่ 31,373,000 เหรียญนะครับ ซึ่ง จำนวนการผลิตที่น้อยมากนะครับ แต่จะสู้ปี40ไม่ได้ครับที่หายากนะครับ ถามว่าปี41ก็ถือว่า เป็นเหรียญที่น่าสะสมไม่น้อยไปกว่าปี40นะครับ ราคาที่ เขามีการขายกันนะครับ ในเว็บไซต์นะครับผมจะให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่า มี ราคาอยู่ที่150 บาทนะครับ ในเว็บนี้นะครับปี41นะครับ ปี41 ครับมาดูอีกเหรียญนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่เก่าแก่นะครับ ปี 2532 นะครับ จำนวนการผลิตก็จะอยู่ที่ 86,339,000 เหรียญนะครับ สำหรับเหรียญปี 32 นี้นะครับ ราคาในเว็บไซต์นะครับ ที่เขาขายนะครับ ร้านที่เขาขาย ในช็อปนะครับอยู่ที่ 85 บาทนะครับ สำหรับเหรียญ ปี 32 นี้นะครับ ผมไม่ได้มาทำการซื้อขายนะครับ แต่อยากให้เพื่อนๆนะครับได้ รับทราบถึงข้อมูลนะครับว่า เหรียญ ปี 32 กับปี 41 น่าสะสมไม่แพ้ปี 40 กับ 46 นะครับ ถือว่าเป็นจำนวนการผลิตที่น้อยนะครับ น้อยมากนะครับ ช่องคนส่องเหรียญก็เสาะหานะครับ เสาะหาข้อมูลนะครับ ของเหรียญแต่ละพศนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับทราบถึงข้อมูลนะครับ ช่องคนส่องเหรียญไม่ได้มีการซื้อขายนะครับ แค่อยากให้เพื่อนๆนะครับได้ ติดตามข้อมูลนะครับว่า ช่องคนส่องเหรียญจะมีข้อมูลอะไรมาให้เพื่อนๆ ติดตามต่อ ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ ขอขอบคุณที่เพื่อนๆเข้ามาติดตามรับชมนะครับในช่องของคนส่องเหรียญนะครับ โอกาสนี้ก็ ฝาก Subscribe ฝาก กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคนส่องเหรียญครับได้หาข้อมูลนะครับ ของเหรียญต่างๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบ เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ